สวัสดีค่ะทุกคน ไปค่ะ แอดมินสิพาไปเอาฮวกงานนี่เนาะจ้ะ เห็นมื้อเช้า เห็นเมื่อเช้าอยู่พอมีอยู่ เอาสิไปแกงใส่กันอยู่กับอยู่เฮือน เบิ่งกันนะ มีบ่ จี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  อุ้ย บกเบิดแล้ว ตายแล้ว บกเบิดแล้ว สิได้บ่เนี่ยทุกคน อุ้ย <laughs> ทุกคนดูนี่นะคะ มันอยู่ตรงรอยตีน เอ้า บกไวแท้ เดี๋ยวเฮาตั้งกล้องก่อน เฮาปัดเอาเด้อค่ะทุกคน พู้นน่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันพอได้ไหม ไหน โอ้ ได้เยอะเลย พู้นน่ะ เดี๋ยวเฮาสิปัดใส่หวิงเด้อจ้า มันบก มันบก อุ้ย อุ้ย ดูนี่ ทุกคนดูนี่ อุ้ย ตัวน้อย ตัวน้อย นี่ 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 อันหนึ่ง พู้นน่ะ เฮาบกแล้วตัวนี้ เอาละ เดี๋ยวเราทำกันเลยดีกว่า อึบ มาฮวกเด้อ บัดนี้เด้อ ฮวกอยู่หลุมตีนนี่ มันอยู่หม่องนี้ตัวนี้ มันตัวเล็กนะคะทุกคน แต่ว่ามันกินได้อยู่นะ นกกาบ่มาจิกมันเบิดแล้วตัว โอ้ย ย่านมันตาย พุ้นน่ะ มีน้ำฮอยตีนเต็มอยู่ นี่นะคะทุกคน เห็นบ่น้อจ้า เห็นฮวกเราไหม นี่นะ โอ้ย บักหลายหนึ่งทุกคน เบิ่ง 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 ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ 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 มาเด้อ เฮาสิปัดใส่หวิงแล้วเด้อ พุ้นน่ะ ปื๊ด หลายคักหลายแน่ น้ำข้นเด้อจ้า น้ำบก น้ำบก เราไม่เอานกกามันก็มาเอาไปกินนะคะ แต่มันทั้งตัวน้อยเนาะ เอาไปปล่อยก็ได้เด้นี่ ดูนะทุกคน ดูนี่นะคะ เยอะมาก เดี๋ยวเฮาไปเอาหลุมใหม่บัดนี้ นี่เด้ แป๊บเดียวพุ้นอ่ะ เดี๋ยวไปทางใหม่ ไปทางใหม่ เฮ้ย อีก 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 อันนี้เอาไว้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนเด้อทุกคน นี่ทีหนึ่ง พุ้นน่ะ เฮ้ย หลายคักหลายแน่ นี่ได้แล้วทุกคนดูนี่นะคะ พุ้นน่ะ ตายบ่บุบัดนี้ คือบ่มีน้ำใส่ละบุ อ่ะ อีกที่หนึ่งทุกคน อึ๊บ อีกหม่องหนึ่ง หม่องหนึ่ง นี่เด้บัดนี้ หม่องนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด มีหลายคัก เยอะมากเลยค่ะทุกคน นะ ไปต่อเลยจ้า อันนี้เดี๋ยวเรามาเอาหลุมนี้ก่อน เฮ้ย ทุกคนดูนี่ ได้เยอะแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราดูกันอีกนะจ๊ะ